โอ้ซื้อหวยไปได้งวดเนี่ย
เรียกว่า
พันคูณพันเลยอ่ะ
มาดูเลยครับรถ โดนขโมยท่อไอเสียรถจอดอยู่ดีๆหน้าบ้าน พอตื่นเช้ามา ไม่มีท่อไอเสียครับ อยู่ดีๆต้องเสียเงินดูโจรทุกวันนี้สุดยอดไหม เนี่ยเดี๋ยวผมกำลัง ถ่ายวิดีโอให้ดูอีกรอบเมื่อกี้มันไม่ชัด นี่คือร่องอะไรนะร่องท่อไอเสีย เนี่ยผมจะเข้าพามาดูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ดูเหลือแต่รอยเหลือแต่รอย นี่คือฝั่งทางเครื่องดูที่มันถอด น็อต เหลือแต่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวนี้ช่างกำลัง นั่นให้ กำลังทำให้เห็นไหม ตรงนี้ยางล็อกท่อไอเสีย มันก็ตัด นี่ครับอีกข้างหนึ่งนี่ข้างหนึ่ง เนี่ยมันตัดดูเหลือแต่ยางขาด เนี่ยมันตัดเหลือแต่ยางขาดครับดูสิ เหลือแต่ยางขาดวันนี้ก็เหลือแต่ยางดูดิมันตัดสุดยอดจริงๆเลยโอ้เดี๋ยวนี้โจร มันเอาทุกอย่างเลยน่ากลัวมากเลยครับ ดูก็แล้วกัน เมื่อกี้ฝั่งหัว อันนี้ ทางท้ายรถ ฝั่งทางท้ายรถ เนี่ยมันเอาเนี่ยที่ท้ายรถนี่มันก็เหลือแค่เนี้ย มันเอาถึงตรงนี้จากนี่มันเหลืออยู่หน่อยเดียวนี่ครับตรงนี้เหลือหน่อยเดียว ตรงตูดมันก็เหลืออยู่หน่อยเดียวเนี่ย แต่ท่อเสียตรงตูดยังอยู่แต่มันเอาตรงข้างหน้ามาหาตรง กลางเนี่ยครับเหลือท่อนหนึ่งมันเอาคือมันเหลือแค่เนี้ย จบไลฟ์แค่นี้แหละครับ จบวิดีโอแค่นี้ครับ